พากย์ไทยตัวละครต่างๆ ฉากรุนแรงเหมือนเดิม อย่าดราม่า อย่าแบน ขอร้อง YouTube ไปเลย เริ่มต้นด้วยเช้าวันสดใส <laughs> พร้อมไหม พร้อมสิ เปิดสมุด โรงเรียนที่เราเข้าโรงเรียนไหนนะ โอ้ นี่หรือเปล่า เฮ้ย เด็กใหม่เหรอ ไม่สนใจดีกว่า โอ้ นี่ ได้เวลาสอนเด็กๆ แล้ว เฮลิคอปเตอร์ สวัสดีจ้ะเด็กๆ ABC โลกอยู่ห่างดวงจันทร์เท่าไหร่ อีหยังอะ ใครเฮ็ด <laughs> แกรู้ไหม แกสอบตกวิชาฉัน ไม่ต้องเรียน แม่จ้า ช่วยด้วย หนูอยากกลับบ้าน กลับบ้านไม่ได้ ต้องสอบให้ผ่าน แต่แกสอบไม่ผ่านเอง แม่จ๋าช่วยหนูด้วย แกรู้ไหม แกได้ F ทั้งวิชา ครูทำอะไรแฟนหนูอะ บลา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  ตัวทำไม เรื่องของฉัน หวัดดี โอ้ ว้าว นี่ฉันแนะนำห้องนี้ ว้าว บลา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  หยิบอันนี้ บลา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  ปล่อยเลย พวกแกรู้ไหม การเป็นลูกรักครูนี่มันดีมาก อ่ะ ฉันจะแนะนำห้องนี้ห้ามเข้าไปแล้วกัน ฉันเตือนแล้วนะ อันนี้คือแฟนของฉัน ฉันรักเธอมาก ฉันชื่อโอลิเวอร์ คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ ขอยิ้มก่อน โอ้ย เฮ้ย เธอสอบตกนะ อ้า แม่ หนูไม่ได้สอบตก หนูทำดีที่สุดแล้วนะ ฉันไม่เชื่อเธอหรอก ตรงนี้ อุ๊ย จุ๊บ มันหายไปไหน เฮ้ย ไปแล้วโว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไปกิน ชิง โอ้โอ้ แม่จัง ทางออก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ชิง อ้าว คิดว่าจะหนีไปไหน มี มาจากไหนเนี่ย รีบหนีไป โอ้โอ้ โอ้โห ศพทั้งนั้นเลย โอ้ เฮ้ อ้าว ทางออก อย่าเข้าไป เธอเป็นใคร ฉันอะ ฉันมีคำหยาบ ขอโทษด้วย ฉันหลุดปากอะ จะหนีไปไหน เธอไม่รอดแน่ อ้าว โอ๊ย โอ๊ย ชิว ไปแล้วจ้า แดง มานี่ โอ้โอ้ โอ้โอ้ แม่จ๋า หนูอยากกลับบ้าน เปิดประตู เกิดอะไรขึ้นน่ะ ขอหลีกทางหน่อยครับ เอาสิ <laughs> ซิป โอลิเวอร์ พวกเธอทำอะไรกันอยู่ จบแล้วจ้า